ฮึบเรียบร้อยครับ ใหญ่ <laughs> จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน เหยื่อยางนะกล้วยนะครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ หยอดสายหยอด ลอนออกมาจาก ช่องหินนะครับ โดนนะครับท่านผู้ชม โดนนะครับ นี่มันต้องไซส์อย่างนี้ครับ ไซส์ทอดได้ครับ วันนี้มาตี ไมโครจิกสิบกรัมไม่ค่อยอยากกัดนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเล่น เหยื่อไมโครจิกท่าเรือดีกว่าครับ เอ้ยเหยื่อ ไคโดนาจิกดีกว่าครับ อาจิ อาจิชายฝั่ง หยอดลงเป็น หยอดลงเป็นติดเลยครับ ตัวใหญ่อยู่ไหนตัวใหญ่อุ้ยมามา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม จอดกันยาวๆครับ หมายท่าเรือจีจินโด แทอันนะครับ อู้ อู้หลุด ตัวเมื่อกี้ใหญ่มากครับ อู้หลุดหลุด หลุดเลยครับท่านผู้ชม มีเป็นฝูงครับมีเป็นฝูง นี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงครับ หยอดติดหยอดติด เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะครับ อยากจะขึ้นครับ เป็นไงครับไซส์ดูไซส์ครับไซส์ใหญ่อยู่นะครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม วิ่งมาโฉบเลยครับตัวอย่างใหญ่ครับ โนเรมีครับตัวนี้โนเรมีปโนเรมีครับเออ มืดเดี๋ยวเราจะลงไปตีข้างล่างนะครับ ดูว่าจะมีเก๋าใหญ่ ริมฝั่ง นี่ไงท่านผู้ชมเก๋าจริงๆท่านผู้ชมเก๋าเก๋า เก๋าริมฝั่ง น้ำก่อน เก๋าริมฝั่งครับท่านผู้ชม นี่ อู้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อู้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ สู้เลยครับ เก๋าเก๋าครับเก๋า โอ้ค่ำละ เก๋าใหญ่มากครับตัวนี้ โอเคครับลากันด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับ เพราะมันค่ำแล้วโกโปรไม่ค่อยเห็นนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ